วันนี้มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นนะครับ เพราะเป็นภาพซึ่งเมื่อท่านผู้ชมเห็นแล้วนั้น จะเศร้าสลดใจนะครับ พร้อมกับความเอาใจช่วยห่วงใยคนญี่ปุ่น ซึ่งก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีความผูกพันกับคนไทยเยอะนะครับ คนญี่ปุ่นเนี่ยช่วงโควิดระบาดในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็มีการเอา วัคซีนมาบริจาคให้กับประเทศไทย แต่ท่านผู้ชมดูตอนนี้นะครับ ญี่ปุ่นเกิดเหตุการณ์ฝนตกอย่างหนักนะครับ น้ำท่วมอย่างหนักหนักจริงๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ภาพประเทศไทยนะครับ เป็นที่ญี่ปุ่นจริง ๆ ซึ่งเราคนไทยนะครับ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่มีระบบแข็งแกร่ง และภาพที่ท่านผู้ชมเห็นคือภาพโคลนถล่มที่เมืองอาตามิ สีดำๆนี่คือโคลนถล่มนะฮะรุนแรงแบบนี้ นะครับ รุนแรงแบบนี้นะครับ น่ากลัวนะครับ โคลนที่ถล่มรุนแรงยิ่งกว่าสายน้ำผมเชื่อว่าในชีวิตผมเนี่ยผมไม่เคยเห็นภาพโคลนถล่มที่รุนแรงขนาดนี้ ได้ยินคำว่าโคลนถล่มในเมืองไทยเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบนี้ แต่ที่ญี่ปุ่นเป็นแบบนี้ โคลนลูกใหญ่มันมาจากไหนไม่รู้ แล้วมันกวาดเมืองทั้งเมืองแทบจะพังพินาศนะครับ หายวับไปท่วมไปในสายโคลนนะครับ ส่วนหางของกระแสโคลนก็จะช้าลง แต่ส่วนจุดที่เป็นจุดตั้งต้นนั้น ค่อนข้างจะรุนแรงอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ แล้วก็เกิดภาวะน้ำท่วมอย่างหนักหน่วงต่อเนื่องที่ญี่ปุ่นจนปัจจุบันนะครับ ในทวิตเตอร์นั้นกระแสเรื่องนี้ของคนญี่ปุ่นค่อนข้างรุนแรงนะครับ นี่มีภาพของโคลนค่อยๆหล่นลงมาอีกครั้งนึงก็จะมีเสียงคนญี่ปุ่นที่ตกอกตกใจนะครับ เดี๋ยวเราดูภาพโคลนไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ เหตุทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเวลาประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับ แล้วก็เป็นเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นที่เมืองอาตามิ ซึ่งตอนนี้เชื่อว่ามีคนหายอย่างต่ำ สิบเก้า คนนะครับ เมืองอาตามิณเวลานี้เวลาช่วงประมาณบ่ายสองโมงนั้น มีประชาชนราว สามพัน คน ซึ่งต้องอยู่ในเมืองโดยที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ ไม่มีพลังงานเนื่องจากฝนที่ตกหนัก หรือโคลนที่ถล่มอย่างดุเดือดนั้นแทบจะเรียกได้ว่าตัดเมืองทั้งเมืองไปในพริบตานะครับ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นนะครับ เจ้าหน้าที่ผจญเพลิงนะครับ เจ้าหน้าที่ กอบกู้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยก็ระดมพลกันนะครับ เข้าสู่พื้นที่กันอย่างแน่นขนาดนะครับ เพื่อเข้าไปกอบกู้สถานการณ์ไม่ให้เหตุการณ์โคลนถล่มนั้น กลายเป็นชนวนของการพรากชีวิตคนญี่ปุ่นไปนะครับแจแปนไทม์รายงานว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสองรายนะครับ ส่วนตัวเลขผู้ที่ สูญหายนะครับ ขยับจาก สิบเก้า ช่วงประมาณ สิบเอ็ด โมงที่ประเมินกันนั้น พอถึงบ่ายสองนั้น สื่อญี่ปุ่นประเมินว่าเข้าไปอยู่หลัก ยี่สิบ คนนะครับ บ้านที่ถูกทำลายจากพายุโคลนนะครับ ถูกทำลายไปทั้งสิ้น สิบ หลังนะครับ นี่คือการให้สัมภาษณ์ของเจ้าหน้าที่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นของญี่ปุ่นเองนะครับ ในคลิปที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ก็จะเห็นภาพของโคลนนะครับ พร้อมกับน้ำสีดำข้นนะครับ ไหลลงมาอย่างรวดเร็วจากยอดของภูเขา และมีเสียงดังสนั่นนะครับ เมืองอาตามิเนี่ยนะครับอยู่ที่เขตชิซุโอกะนะครับ ซึ่งก็ ทำให้บ้านเรือน สองร้อย หลังคาเรือนนะครับไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับหลังจากนั้นนะครับโคลนที่ถล่มลงมาก็กระจายไปตามพื้นที่ต่างๆอย่างกว้างขวางนะครับตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดนะครับก็ยังเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงอยู่เพราะว่าฝนยังคงตกหนักอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับนายกรัฐมนตรีของประเทศญี่ปุ่นนั้นมีการจัดประชุมด่วนทันทีนะครับอันนี้คือผู้นำที่ดีนะครับเมื่อมีความทุกข์ของประชาชนต้องประชุมด่วนไม่เหมือนผู้นำบางประเทศประชาชนตายนิวไฮเชื้อพุ่งแต่พอเป็นวันหยุดเสาร์ที่ผู้นำบางประเทศในบางประเทศนั้นหายหัวผมไม่ได้พูดว่าประเทศไทยนะครับผมพูดถึงผู้นำบางประเภทในบางประเทศที่คนตายเยอะในบางวันเชื้อพุ่งในบางวันแต่ผู้นำถือว่าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่ทำงานส่วนผู้นำญี่ปุ่นนะครับเห็นคนถล่มจัดประชุมด่วนกับรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณภัยหาทางแก้ปัญหากับประชาชนมีการตั้งหน่วยปฏิบัติการเฉพาะกิจอย่างเร่งด่วนภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อรวบรวมข้อมูลข่าวสารประเมินสถานการณ์ฝนตกว่าจะลุกลามเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในจุดอื่นอีกหรือไม่นะครับนี่คือการทำงานที่แตกต่างกันระหว่างผู้นำที่ดีกับผู้นำที่ไม่ค่อยดีผู้นำที่คำนึงถึงประชาชนกับผู้นำที่ไม่คำนึงถึงประชาชนนะครับตอนนี้ที่ญี่ปุ่นนะครับเกิดสถานการณ์ของการฝนตกซึ่งสื่อญี่ปุ่นนะครับบอกว่าสูงสุดเท่าที่เคยเห็นในเดือน กรกฎาคมนะครับนี่คือสถานการณ์โคลนถล่มที่ญี่ปุ่นซึ่งหวังว่าจะไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับและหวังว่าคนญี่ปุ่นจะปลอดภัยเพราะว่าญี่ปุ่น
ゆうちゃん見て上。え、怖い。え、ここ平気？いや、ねえ、大丈夫？
こんなの初めて。
あ、車。
ん
やばくない？
本当だ。動
動かないんじゃない？どこ撮ってき。写真撮ってき。
ほら。
マジか。